สวัสดีด้วยนะคะวันนี้ผมพีเกมเมอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Survival กันนะครับผม โอเคจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เคเครอบแรกครับ หาห้องก่อนดีกว่า ห้องไหนดีเออมันก็มีอยู่ห้องเดียวเนี่ย โอ้ยไม่มีค่อยมีคนเข้าเลยห้องนี้อู้ วี ไอ พี ตามมาแล้ว โอ้ด่านนี้ที่คุณเคย โอเคครับ ต้องรออ้าวเหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ รอฉันรอเธออยู่ โอเค โอเค มินิเกมนี้มันมากบอกเลย มาไม่เข้ากันมันเลยล่ะ โอเค ด่านนี้ค่อนข้างใหญ่ โอเคครับผมจึงจึง รอไปรอไป จึงจึง โอเค เออโอเค รอไปครับ ไม่มีอะไรทำ ตึงตึง ก็อย่าเจอโปรเลยนะ แถวนี้โปรเยอะ แหม เร็วซิโอเข้ามาแล้วครับคนเยอะจริงๆเลย ถ้าเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะพอดีไม่ค่อยได้เล่นครับ โอเค สวัสดีพวกนาย สามสิบวิแล้ว ตึงขอร้อง วี พี เข้ามาเลยแม่งเกรียน โอเคครับรอไปครับรอ ช่วงนี้ร้อนนะร้อน โอเคครับโอเค ตึง รอครับรอ นายสวัสดีสตีฟสวัสดีเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เร็วจังวะ ไปครับวิ่งครับ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว เอออ้าว what lag holy shit แม่ง เชี่ยเอ้ย กูแหลกครับอือหือ กูแหลก ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม ขออภัยนะยันเกิดอะไรผิดพลาดนะมันแหลกครับผม ชิบหายแล้วไงกู เฮ้ย กูมีอะไรกันสู้เขาเนี่ยเอ้า What the fuck you มันแมปก็ไม่โหลด โอ้กูไปยังไงเนี่ย Holy shit motherfucker ไปแล้ววิ่งแล้วโอ้แหลกแหลกชิบหาย โอ้ไปหาของก่อน เฮ้ยทำไมวันนี้แหลกวะเซิร์ฟเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟเป็นไรนะอ้าว เออเดี๋ยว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 สเตฟจะเพิ่งฆ่ากูกูไม่มีของโอ้ย motherfucker ชิบหายแหลกมากเลย โอ้วันนี้เซิร์ฟเป็นไรเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โหกระตุกกระตุกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟเป็นไรวันนี้ เอ้ยวันนี้เซิร์ฟเป็นไรวะ ทำไม lag ผิดปกตินะเซิร์ฟ โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟ lag มากเลย สงสัยแอดมินกำลังทำอะไรสักอย่าง โอเคงั้นก็ขออภัยด้วยนะ โอเคเข้าใหม่ละ เอช จี เนี่ย เรื่องกากก็อย่าว่าเลยนะครับ <laughs> ไอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยอะ เรื่องด่านนี้กูจะไปไงเนี่ยโอ้ดีครับพี่ขวัญ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขวัญมาไงเนี่ยเฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะ แล้วมันจะแบกของที่ไหนเนี่ย What อ่ะแล้วกูมีเข็มที่สองอันเลยล่ะ Stay but day โอ้ยเซิร์ฟครับแหลกเลยครับโอ้ motherfucker holy shit โอ้ หนึ่งนาทีครับผม โอเค เซิร์ฟเกิดอาการแห่งเงานะครับผม What the hell me please Hello guy yeah โอเคครับ โอเค ทำซีวีนั้น ขุดอะไรเล่นก่อนเอาคนเข้ามาเต็มเลย อ้าวออกไปหนึ่งคนแล้วออกไปเพื่ออะไร โอ้ยคนโหดเข้ามาเต็มเลยครับ โอเค อ้าวบักไอคนนั้นบักพี่ขวัญบักแล้วครับโอ้ เอ็ม วี พี เข้ามาเลยแหละ เดี๋ยวถามว่ากงไปใหม่ เอ็ม วี พี อ้าวแล้วของเอาไงวะ ไม่รู้แล้ววิ่งเข้าป่าแล้วโว้ย วิ่งเข้าป่าแล้วไปแล้วหาของที่อื่น อุ้ยเฮียแมปไม่โหลด โอเคโหลดแล้ว อ๋อตอนนี้ครับยังเริ่มฆ่าไม่ได้แล้ว อุ้ยกอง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  อุ้ยกอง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  โอเค ตอนนี้เริ่มฆ่าได้แล้วครับ เกียร์ใส่เกาะ เกียร์ดาบมา ไหนนายเราไปเลยนะ เราจะไม่ยุ่งกับพวกนายพวกนายมันเถื่อน อุ้ย เอ็ม วี พี เข้ามามันจะไปสู้ไงวะ ไปเร็วไปเร็วโอ้ มีทางมีการท้าทายเกิดขึ้นนะครับผม เฮ้ยขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปแล้วโดนฟ้าตกลงมาก็ไม่คุ้มกันไปดีกว่า โอ้ยหาบ้านอยู่ดิ ครับไปครับ อือหือแหลกแหลกแหลกโอ้ shit ต้องหาของครับ ไม่งั้นไม่ไหวครับ โหแล้วแม่งเกาะให้มาอันเดียว เชี่ยอันนี้ไม่เคยเล่นเว้ย ชิบหายทางตันแล้วแล้วไงล่ะ คิดว่ากลับทางเดิมดีไหม กลับไปเราน่าเจอกับอุปสรรคอะไรหลายอย่างครับ ตอนนี้ไม่มีคนเดินมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครฆ่ากันเลยล่ะ Holy shit เอาละครับฆ่าไปแล้วเหลืออีกกี่คนอะสิบเอ็ดละ กลับไปทางที่มาเราจะอาจจะโดน ลุมก็ได้ ตอนนี้อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห เอาแล้วครับผม คือเดี๋ยว มึงเล่นด้วยกันล่ะ อุ้ยเหี้ยตีแม่ง เกาะกูมีกางเกงอันเดียวเลยนะ เชี่ยเอ้ยเพื่อนนายมันบ้าไปแล้ว อุ้ย ตีบอะ ตีไปไหนแล้ววะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ โอ้ fuck dude เตฟเดย์ เอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะ what ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ กระตุกชิบหาย เริ่มเริ่มหัวร้อนแล้วนะ โอ้ fuck dude กระตุกเชี่ย คำหยาบขออภัยนะเออเดี๋ยว โอ้โหเน็ตเน็ตกากมากครับตอนนี้ เออกระตุกเฮ้ยวันนี้เซิร์ฟเป็นไรเนี่ย ธรรมดาไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ shit motherfucker ว่าเซิร์ฟเป็นไรวะเนี่ย โอ้ย no ดีตัวเธอ อ้าว เซิร์ฟเป็นไรเนี่ย โอเคจบคลิปเพียงนี้ก่อนฮะวันนี้เซิร์ฟเป็นไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปแบบ เดี๋ยววันไหนเซิร์ฟมันหาย lag แล้วเดี๋ยว กลับเล่นใหม่ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ